สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เงินเทวดางวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขวิ่งบน 2 เลขชุด 3 ตัว 562 285 462 489 625 เลขชุด 2 ตัว 62 56 52 ล่างให้วิ่ง 5 เลขชุด 2 ตัวล่าง 50 60 70 เลขชุด 2 ตัวกันบนล่าง 15 17 58 62 82 อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่นบน 10 เลขชุด 2 ตัว 10 15 16 18 50 60 80 90 เลขชุด 3 ตัว 615 716 590 690 ล่างให้เด่น 3 กับ 9 เลขชุด 2 ตัวล่าง 30 35 36 95 15 61 65 96 แม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขชุด 2 ตัว 26 28 21 68 61 81 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ